สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแอปและสโนลาซือค่ะ
小朋友们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการสื่อสารกันนะคะ
มารยาทในการสื่อสาร沟通礼仪ลองพูดตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ沟通礼仪
มารยาทในการสื่อสารหมายถึงมารยาทในการใช้โทรศัพท์ มารยาทในการส่งข้อความทางไลน์ อีเมล หรือวิดีโอคอลหากันค่ะ
เด็กๆควรปฏิบัติตัวอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆคะ ในการใช้โทรศัพท์ เด็กๆทราบไหมคะว่าควรปฏิบัติอย่างไร ใช่แล้วค่ะ มารยาทในการใช้โทรศัพท์มีดังนี้ค่ะ
เด็กๆควรที่จะต้องพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพค่ะ用礼貌的语气พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน温和的语气แล้วก็ไม่ควรพูดช้าหรือว่าพูดเร็วจนเกินไปนะคะ说话不应该说得太快或者太慢
เด็กๆจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่พูดแทรกหรือขัดจังหวะด้วยนะคะ
เวลาเด็กๆกดรับโทรศัพท์ หรือต้องการที่จะจบบทสนทนาก่อนที่จะกดวางสายนะคะเด็กๆควรที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกครั้งด้วยนะคะ ในภาษาจีนนะคะเมื่อเด็กๆต้องการรับโทรศัพท์เด็กๆสามารถพูดได้ว่าเหวยลองพูดตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งครั้งนะคะเหวยเหวยก็คือฮัลโหลค่ะ เวลาเด็กๆรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็จะพูดว่าฮัลโหล หรือเด็กๆสามารถพูดได้ว่า喂你好อีกครั้งนะคะเด็กๆ喂你好喂你好ก็คือฮัลโหลสวัสดีค่ะนั่นเองค่ะ你接电话的时候别忘了说喂或者喂你好เมื่อเด็กๆต้องการที่จะวางสายก่อนที่จะกดวางสายนะคะอย่าลืมพูดคำว่า再见ลองพูดตามเหล่าซือนะคะ再见再见ก็คือลาก่อนนั่นเองค่ะ再见当你挂电话的时候别忘了说再见
เราไม่ควรรับประทานอาหารขณะพูดคุยโทรศัพท์นะคะ เพราะจะทำให้คนที่ฟังอยู่ปลายสายฟังไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วมารยาทในการส่งข้อความหากันทางไลน์ล่ะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าควรปฏิบัติอย่างไรเอ่ย
ใช่แล้วค่ะในการส่งข้อความหากันทางไลน์นะคะเด็กๆควรที่จะส่งข้อความด้วยข้อความที่กระทัดรัดเข้าใจง่ายค่ะแอปพลิเคชัน LINE ที่เราใช้ในการสื่อสารกันนะคะในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าเหลียน我ลองพูดตามเหล่าซืออีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆเหลียน我在联我聊天时应该发送简单或者容易明白的信息。
แล้วอย่าลืมลงท้ายประโยคต่างๆด้วยคำสุภาพด้วยนะคะ เช่น ค่ะ หรือครับด้วยค่ะ นอกจากนี้เด็กๆไม่ควรส่งภาพหรือข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสนทนาไปให้ผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยค่ะ
因为是一种不好的习惯。
ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมที่ 3 เครื่องมือสื่อสารของหนู
ให้เด็กๆนำวัสดุรีไซเคิลมาทำความสะอาดนะคะ และเราก็จะนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่เด็กๆชอบค่ะ
เด็กๆมาดูตัวอย่างที่ครูแอปนำมาให้ดูนะคะ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ทำมาจากกล่องลังค่ะ
电视和笔记本电脑都是用纸盒做的。
ส่วนโทรศัพท์เครื่องนี้ ทำมาจากกล่องนมนะคะ
手机是用牛奶盒做的。
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำเสนอผลงานของตัวเอง แล้วก็เอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมส่งภาพถ่ายมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูแอปและสโนเหล่าซือก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ
再见，拜拜。